MSR Hubba Hubba Shield เป็นเต็นท์น้ำหนักเบา เหมาะสำหรับเดินป่าหรือ touring ก็ได้ครับ ตัวที่ผมหยิบมานี้เป็นไซส์ สอง คนครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด กิโลกรัม ส่วนไซส์ หนึ่ง คนนั้น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลกรัม ไซส์ สาม คน น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง กิโลกรัม MSR Hubba Hubba Shield เป็นเต็นท์ Free Standing กางได้โดยไม่ต้องตอกสมอบกครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเสาคาร์บอนทั้งหมดครับ มีน้ำหนักเบาให้ความยืดหยุ่น ทนต่อแรงลมสูงครับ ส่วนเนื้อผ้าของ MSR ตัวนี้นะครับ เป็นเนื้อผ้า ยี่สิบ ดี Ripstop Nylon ที่เคลือบ Extreme Seal มา โดยไม่ใช้เทปแปะแนวตะเข็บครับ แต่สามารถกันน้ำได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร กันฝนบ้านเราได้สบายๆครับ ส่วนด้านข้างมีช่องระบายอากาศทั้งหมด สอง ช่องนะครับ อยู่ สอง ฝั่ง ประตูมีทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถแบ่งกันออกได้ ส่วน inner ด้านในนะครับ มีช่องระบายอากาศทั้งหมด สี่ ช่องครับ มีทางประตูเข้าออก สอง ช่อง แล้วก็มีด้านหัวและท้ายอีก สอง ช่องครับ ส่วนด้านในก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆ อยู่ที่หัวท้าย สองฝั่งเหมือนกันครับ แล้วก็มีที่แขวนไฟตะเกียงในเต็นท์ได้ครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆ อยู่ด้านบนอีก สอง ช่องครับ หากใครกำลังมองหาเต็นท์ดีๆครับ สายเดินหรือว่าสาย touring ตัวนี้คุณต้องมีเลยครับ น้ำหนักเบา แพ็กเกจขนาดเล็ก พกพาสะดวก MSR Hubba Hubba Shield